เรื่องของพินัยกรรมเนี่ยมันมันมันเรื่องใกล้ตัวหรือมันมันมันเป็นยังไงช่วยอธิบายให้ฟังหน่อยอยากรู้
อืม อ่าเรื่องพินัยกรรม
ในฐานะที่คนที่มีประสบการณ์
ใช่พอดี ก็เจอคนเสียชีวิตมาเยอะ
ครับ
แต่ก็มีไม่กี่คนที่ทำพินัยกรรมเอาไว้เนาะ
อ่า
ก็ต้องรู้ก่อนว่าการทำพินัยกรรมมันเป็นเพราะว่า คนที่เสียชีวิตเนี่ยเขามีมรดก
อ่า
แล้วการส่งต่อมรดกให้กับทายาทเนี่ย
อ่า
มันมีอยู่แค่สองอย่าง
อ่าแต่ผมมองว่าผมไม่เดือดร้อนเพราะว่าเช่นนะสมมติอ่าเราเราผมเป็นคนโสดเงี้ยนะครับผมอ่าพ่อแม่ยังไงก็ต้องให้ลูกอยู่แล้วอ่ะแล้วผมเดือดร้อนตรงไหนก็ต้องเขียนพินัยกรรมก็ได้แค่ได้ช้าหน่อยก็ไม่เดือดร้อนด้วยแล้วเขียนพินัยกรรมเดี๋ยวพ่อแม่หาว่าเราหาว่าเราแช่งเขาอีก
อ่า อืม อ่าเป็นลูกคนเดียว อ่าอ่า อ่า อืมอืม
เออทำไมถึงต้องเขียนครับ
ก็มันเป็นเพราะว่าอย่างนี้ค่ะถามว่าคุณเนี่ยเป็นคนที่ต้องหาเงินดูแลพ่อแม่ถูกไหม
ใช่
แล้วเวลาช่วงระยะสุดท้ายของพ่อแม่ที่ป่วยหรือมีอายุแก่ชราเนี่ย
อ่า นอนติดเตียงอ่า
เออ คุณสามารถลางานแบบเป็นเดือนๆมาดูแลพ่อแม่ได้ไหม
ยากครับผมยากแล้วกันนะอาจจะมีบางคน
แล้วทำไงพี่ตาทำไง
ก็ต้องจ้างคนอื่นหรือว่าให้แบบให้คนรู้จักและให้คนสนิทอ่ะมาช่วยดูแล
อ่า เออ
อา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 อีอาอะไรก็มากันไปเนาะ
อ่าอ่า
ครับผม
งั้นสิ่งที่พี่ต้องพี่ต้าต้องรู้ก่อนเลยก็คือว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันมีทายาทอยู่สองแบบ
ครับ
มีทายาทที่อยู่ในพินัยกรรมที่เขียนขึ้น
ครับ ครับ
กับทายาทโดยธรรม
ครับ
พี่ต้าถือเป็นทายาทโดยธรรมเพราะเป็นลูกคนเดียวถูกไหม
ครับ อ่าถูกได้อยู่แล้ว
อ่าแล้ว เคยคิดไหมว่ามันมีเหตุการณ์อย่างนี้เกิดขึ้น
เช่นยังไง
สมมุติว่าคนที่มาดูแลเนี่ยเป็นลุงป้าน้าอาหรือใครก็ช่าง
อ๋อเหมือนในหนังใช่ไหมในหนังไทยใช่ไหมอ่ะอ่ะแล้วไงต่ออ่ะ
เหมือนในหนัง เออ ที่มาดูแลตอนช่วงแบบท้ายๆ
เอออ่าอ่า
แล้วถามว่าพ่อแม่ถ้าเขาดูแลดี
อ่า
พ่อหรือแม่เราที่ป่วยอยู่ซึ้งใจปะ
ซึ้งใจ
โอ้โหมีคนมาดูแลปะเช็ดฉี่เช็ดอึให้
เอออ่าผมเคยเหมือนกันมีลูกค้าลูกค้าบางบ้านนะแบบ
อ่า
ลูกค้าบอกเลยคนเนี้ยไม่เคยมาเลยแล้วแบบมาดูตอนช่วงจบเนี่ย
อ่า เออแล้วไงอ่ะเราจะรู้ได้ไงว่าอาจจะมีวันใดวันหนึ่งที่เขาบอกว่าคุณคุณตา
ครับ
วันเนี้ยจะไปทำเรื่องมือถือให้แล้วคุณตาเซ็นมาหน่อยสิเพราะว่าที่เออ
อ่า อย่างนั้นเลยเหรอ อันนี้มันสาย dark เลยนะ
เออแต่ละค่ายมือถือเนี่ย
อ่า
มันจะต้องมอบอำนาจ
อ่าอ่าอ่า
ให้ไปทำให้คุณตาเซ็นมาหน่อย
อ่า
จะรู้ได้ไงอ่ะว่าคนนั้นอ่ะเขาเอาลายเซ็นมาในกระดาษอ่ะ
อ่า
แล้วเขาจะไม่พิมพ์หรือเขียนอะไรลงไป
อ่าหรืออาจจะขอตรงๆเลยก็ได้อ่ะรู้ว่าอาจจะมีคนมีมีหลายบ้านนะขอตรงๆก็มีเหมือนกันเออ
เออพิมพ์เลย เอาถ้าเป็นเรานะใช่ พิมพ์เลยหรือบางทีก็บอกว่าเฮ้ยดีจังขอบคุณตาขอบคุณปลื้มใจว่า
เออ
คนเนี้ยมาดูแลสองปีแล้ว
อ่าอ่าอ่า
เฮ้ยขอบคุณนะมาดูแลตาเนี่ย เดี๋ยวตาจะยกคอนโดให้เออตายกคอนโดให้
อะไรสักอย่างนึงให้อ่าก็มีเหมือนกันโดยที่ลูกเต้าไม่รู้
เอองั้นเดี๋ยวตาเขียนให้นะ
เออ
รู้ไหมว่าสมมุติว่าถึงเวลาที่คุณตาคนนี้เขาเสียไปแล้วอะเพราะอะสมมุติพ่อเราไม่อยู่แล้วเนี่ย
เออ
ตัวเราเป็นลูกอะเราได้รับทีหลังคุณป้าคนนั้นนะ
ก็คือเราไม่ได้นั่นเองอ่ะ
ก็ใช่ก็คือ
เดี๋ยวที่เราทีหลังบ้านมันแจกมันมันแบ่งไม่ได้
ทายาท ทายาทที่มีชื่อในพินัยกรรมเนี่ยเขาได้รับมรดกก่อนทายาทโดยธรรมนะ
โอเคเริ่มเดือดร้อนแล้วเริ่มเดือดร้อน
เออ เริ่มเดือดร้อนยัง
เดี๋ยวใครมาดูแลต้องต้องสแกนนิดนึง
เออเออเพราะบางทีเราไม่เข้าใจไงเรารู้สึกว่ามันเป็นเรื่องของทนายว่ะมันเป็นเรื่องหลังจากที่
อ่าฮะ อ่าครับผม
เขาไปแล้วเพราะเราไม่อยากทำให้เอ๊ะพ่อแม่เราจะรู้สึกไม่ดีหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
เข้าใจแล้ว เออเข้าใจว่ามันก็ควรจะก็คือเป็นสิ่งรอบตัวนะที่ตอนต้องระวังไว้นะนะครับ
ใช่ ใช่
ตอนนี้ใครไปเยี่ยมใครมาเฝ้านะเราจะเอาปากกาออกกระดาษออกให้หมดก่อนครับ
อ่า <laughs>
จะได้ไม่ต้องเขียนพินัยกรรมได้ไหม
ว่า มันใช่วิธีไหมมันใช่วิธีแก้ปัญหาไหม
โอเคครับผมอ่ะ อ่าจบตอนนี้นะครับผมคลิปนี้ขอเพียงเท่านี้นะครับขอคนที่ดูคลิปนี้นะครับผมเก็บเงินสำเร็จนะครับแล้วก็วางแผนนะครับพินัยกรรมสำเร็จครับ